สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้จักนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็คงจะได้เคยไปเรียนนะครับ หรือว่าได้ไปเรียนเนาะ นั่นก็คือโรงเรียนสอนอาชีพในกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นโรงเรียนสอนแบบอาชีพ แต่ในการสอนอาชีพก็คือจบออกมาก็จะมีใบคล้ายๆใบประกาศนะครับ เออ เรียกว่าใบประกาศดีกว่า จบหลักสูตรวิชาชีพอะไรประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศไทยจะมีโรงเรียนสอนอาชีพแบบนี้เนี่ยจริงๆผมก็ไม่รู้เลยว่ามีแบบนี้นะทุกคน ซึ่งเอาจริงนะ ผมเป็นคนต่างชาติเนี้ย ถ้าเกิดว่าไปเรียนได้ผมก็อยากจะไปเรียนไปเพิ่มทักษะไปประกอบอาชีพของเราในอนาคตนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือผมชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งคือประเทศไทยเนี่ยเขาสนับสนุนแล้วก็อยากจะให้ประชาชนของเขาเนี่ยมีอาชีพนะครับ มีเขาเรียกไง มีอาชีพ มีงานมีการทำนะครับ หรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็คือเป็นการส่งเสริมคนในชาติของตัวเองนั่นเองนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณช่อง Happy บี เค เค ด้วยนะครับ ต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับ ไปรับชมกันเลยครับทุกคนมีทั้งตัดขนสุนัข สอนบาริสต้าด้วยนะทุกคน นี่ สอนซ่อมเครื่องยนต์แล้วก็ทำอาหาร
หนึ่งในนโยบายหลักของกรุงเทพมหานครนั่นก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อให้เกิดรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งหนึ่งในโครงการที่เป็นรูปธรรมมากๆนั่นคือโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครล่ะครับ
สุดยอด
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกทักษะอาชีพของคนกรุงเทพมหานครว่าแต่จะมีวิชาอะไรบ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครมีอยู่ทั้งหมด สิบ แห่งด้วยกัน เปิดสอนหลักสูตรมากกว่า สองร้อย หลักสูตร ครอบคลุม หก สาขาวิชาไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม
โอ้โห มีอุตสาหกรรมด้วย ซ่อมเครื่องยนต์
พาณิชยกรรม คหกรรม
คหกรรม ทำอาหาร
ศิลปกรรม
ศิลปกรรม นี่ งานหนักงานอะไรทุกคน
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
มีงานนวดด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะทุกคน
และเทคโนโลยีสารสนเทศ ทุกหลักสูตรเรียนจบแล้วก็มีใบประกาศรับรอง เพื่อใช้สมัครทำงาน หรือจะประกอบอาชีพที่เป็นของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันล่ะครับ
เยี่ยมจริงๆนะทุกคน
ท่านผอครับพูดถึงหลักสูตรที่มีอยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพดินแดงหนึ่งตรงนี้บอกเลยเดินเข้ามามีเยอะมากหลายห้องมากมีหลักสูตรอะไรบ้างฮะ
หลักสูตรที่ ได้รับความนิยมหลักสูตรที่น่าสนใจก็คือ
ครับผม
ตัดแต่งขนสุนัขนะครับหลักสูตรนี้ก็สองร้อยชั่วโมงแล้วก็มีหลักสูตรบาริสต้า
มีเฉยอะทุกคนโอ้โห ไม่คิดว่าจะมีหลักสูตรสอนด้วยนะแบบเนี้ย
นวดนวดแผนไทยนะครับนวดสวีดิชหรือนวดแบบนวด
ครับ อโรมาแบบสปาแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นวดนวดน้ำมันอะไรพวกนี้
อ่าครับผม
นะครับก็ก็มีที่นี่
ครับ
แล้วก็มีซ่อมซ่อมรถยนต์ก็มีครับเดินสายไฟฟ้าซ่อมแอร์แล้วก็ล้างแอร์เจียระไนพลอยก็มีครับ
เจไนพลอยก็มี
เจียระไนพลอยดูอัญมณีก็มีนะครับ
ดูอัญมณีด้วยเดี๋ยวนะฮะนี่ไล่มาแทบจะหลากหลายสาขาอาชีพบ้างมีตั้งแต่ตัดขนสุนัขซึ่งตอนนี้ใครรักสัตว์เนี่ยชอบมากๆแน่ๆ
ครับ ครับ ครับครับ
บาริสต้าเครื่องดื่ม
ครับครับ
ไล่มาสปาไล่มาจนเป็น
บาริต้าอีก
ครับ
เป็นช่างจริงๆวันนี้ผมเดินเข้ามาอย่างเมื่อเช้าเขาถามว่ามาเรียนอะไรผมว่าเอ้ยยังไม่ได้มาเรียนครับเอาต้องมาหาโรงเรียนสักที่ละ
ครับ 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 แล้วมีการสอนภาษาต่างประเทศด้วยนะที่นี่ก็มีมีทั้งจีนมีทั้งอังกฤษนะครับ
โอ้โห
ภาษาก็มี
มี ภาษาก็มีฮะเรื่องคอมพิวเตอร์ก็มีคอมพิวเตอร์มี
แล้วการผลิตสื่อเนี่ยทุกวันนี้แบบอ่ะเขาเล่นกันออนไลน์อะไรมีสอนไหมฮะ
มีมีสอนมีสอนครับที่นี่มีสอน
มีสอนหมดเลย
โอ้โห
ครับมีสอนหมดเลยฮะเป็นการฝึกอาชีพนะครับเพื่อสร้างงานฝึกทักษะการทำงาน
สุดยอดอะ
คือคุณเข้ามาคุณไม่มีทักษะด้านอาชีพคุณออกไปคุณเป็นแน่นอน
ครับเข้ามาครับครับ ครับครับ
อันนี้หมายถึงที่เนี่ยคือหลักสูตรที่นี่นะฮะแต่ว่าโรงเรียนฝึกอาชีพต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่แห่งเดียว
ครับที่นี่ฮะที่นี่ ใช่ครับใช่
มีทั้งหมดกี่แห่งฮะทั่วกรุงเทพ
ทั้งหมดสิบแห่งนะครับสิบแห่งเลย
แล้วที่อื่นมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าที่อื่นนะครับหลักสูตรยกตัวอย่างเช่นอาทร
ครับ
อาทรนี้ก็จะมีพวกโซลาร์เซลล์ก็มีฮะหลักสูตรโซลาร์เซลล์แล้วก็มีช่างไม้อีก
โอ้นี่น่าสนใจมากกันนะทุกคน
ช่างไม้นี่ที่ไหนฮะ
ช่างไม้อาทรก็มีฮะทำเครื่องฟอกอากาศนะนะก็มี
เดี๋ยวนะฮะผลิตเครื่องฟอกอากาศเพื่อต่อสู้กับ
ครับครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงนี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่ทำแล้วก็สาธิตสอนให้ไปทำเองที่บ้านก็ได้ครับ
คือเราสามารถทำเครื่องฟอกอากาศเองได้
ครับได้ครับ
มาเรียน
สุดยอดมาก
ใช่ครับใช้ใช้
กลับไปทำได้เลย
เลยอะ
วัสดุรีไซเคิลด้วยซ้ำทำก็จะมีตัดผมเสริมสวยอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ
อาชีพพื้นฐานอาชีพที่คนทั่วไปสนใจอาชีพที่เราเห็นกันอยู่
ครับ ครับคนสนใจ ครับตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างนี้ก็สำคัญนะก็โรงเรียนฝึกอาชีพก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้นะคนก็มาเรียนก็ไปต่อยอดนะเป็นเจ้าของร้านอย่างเช่นทำกาแฟบาริสต้าอย่างนี้ฮะก็ไปเปิดร้านส่วนใหญ่จะไปเปิดร้านนวดก็เพื่อจะ
ครับ
ได้ใบก็ไปต่างประเทศ ครับตัดแต่งขนสุนัขก็ไปอยู่ร้านหรือเปิดร้านเอง
อ๋อ ซึ่งเอาเข้าจริงๆนะอาชีพทุกอาชีพเนี่ยถ้าเรามาฝึกไม่ต้องฝึกอาชีพเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
มาฝึกหลายๆอาชีพก็ได้
โอ้โ
เหมือนมีอาวุธ
ใช่
หทุกคน
ติดตัว
ใช่ใช่ครับครับ
หลายๆอย่างเนาะ วันนี้ไหนๆละข้างหลังเนี่ยตัดแต่งขนสุนัขขออนุญาตผอพาผมไปดูหน่อยได้
สุดยอดเลยอะ
เชิญครับเชิญครับเชิญ
ไหมฮะ เป็นยังไงบ้าง
ตัดแต่งขนสุนัข
นอกจากหลักสูตรมากมายที่เราได้พูดถึงกันไปแล้ว กรุงเทพมหานครก็ยังมีนโยบายในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อรองรับกลุ่มอาชีพที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นที่ต้องการในอนาคตอีกด้วยล่ะครับ โอ้ยบอกว่าห้องนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนี่คือห้อง
ยอดจริงๆ
ครับ
ช่าง
ครับสอนมอเตอร์ไซค์นะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์ไซค์จากน้ำมันเป็นไฟฟ้า
เปลี่ยนจากระบบน้ำมันที่เราขับ
โอ้โห
ครับครับเป็นไฟฟ้าครับ
กันอยู่ อยากไปมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาเรียนที่นี่ได้
ครับครับใช่ครับ
โอ้หลักสูตร in trend มากเลยครับผอ
ครับเป็นหลักสูตรใหม่ด้วยครับตัวนี้หลักสูตรใหม่นะครับก็รองรับการเปลี่ยนแปลงต่อไปอนาคตจะเป็นไฟฟ้านะครับน้ำมันจะ
ว้าว
มีการใช้น้อยลงแล้ว
อ่ะแล้วมีหลักสูตรไหนอีกไหมฮะที่ดู in trend เหมือนหลักสูตรเนี้ย
โอ้ถ้า ถ้าเหมือนหลักสูตรนี้ก็มีโซลาร์เซลล์อีกอันหนึ่งฮะตอนนี้เราก็เปิดแล้วนะเปิดโซลาร์เซลล์เปิดที่โรงเรียนประเวศโรงเรียนหนองจอกโรงเรียนอาทรสาขาวัฒนะ
แล้วต้องบอกว่าเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเป็นเทรนด์ที่จำเป็นมากๆในอนาคตและในยุคนี้ด้วย
ใช่ ครับครับจำเป็น ใช่ครับใช่ครับ
หลักสูตรนี้ก็มี
มีครับมี
มีหลักสูตรไหนอีกไหมฮะ
สุดยอดมากอ่ะโอ้โห
มีตัวหนึ่งที่เปิดใหม่คือหลักสูตร เค-ป๊อป นะ
เดี๋ยวนะ เค-ป๊อปอารมณ์แบบ
นะครับ
cover dance
โอเคป๊อปก็มีด้วยแบบ
ครับ cover dance อันนี้เป็นเป็นนโยบายของท่านผู้บริหารเองท่านรองสา
ฝึกการเต้นนะทุกคน
โห
นนท์ท่านผู้ว่านะครับมันเป็นหลักสูตรที่ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะตอนนี้เปิดแล้วด้วย
น้องๆคนไหนสนใจสมมติว่าคุณแกะท่าเต้นคุณ cover
ครับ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 
อาจจะมีเรื่องของหลักการเต้นบางอย่างที่คุณยังไม่รู้
ครับครับ ครับ
คุณมาเรียนที่นี่ได้โอเคนั่นคือ
ครับ
cover dance สมัยนี้มีแต่ว่าสังคมผู้สูงอายุเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งถูกไหม
อ๋อไม่ได้ทอดทิ้งครับปัจจุบันนี้สังคมผู้สูงอายุถ้าพูดถึงกรุงเทพมหานครนะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วแหละครับ
ครับ สามเหลี่ยมกลับหัว
ครับครับตอนนี้ก็ประชากรแล้วกรุงเทพก็ห้าล้านห้านะครับเป็นผู้สูงอายุตอนนี้
อ่า ครับ
ร้อยละยี่สิบ
อืม
ล้านต้นๆนะครับ
ครับ
ครับเยอะมากตอนนี้เราก็ก็จะเปิดหลักสูตรนะฮะเปิดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุตอนนี้
อืม
เราก็คุยกับทางสำนักอนามัยนะครับ
ครับ
สำนักการแพทย์นะครับก็คุยกันเพื่อจะกำหนดหลักสูตรตัวนี้จะเปิดแน่ๆแล้วก็มีหลักสูตรอีกอย่างที่คุยกับโรงแรมคือแม่บ้าน
ครับ
ตอนนี้ขาดแคลนแม่บ้านเราก็เลยเปิดหลักสูตรนี้แม่บ้านเพื่อจะโคกับโรงแรมเลยนะประสานกับทางโรงแรมสมาคมโรงแรมเลยแล้วมาฝึกที่เราแล้วส่งไปอยู่โรงแรม
อืม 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 ครับ โอ้
ให้โรงแรม
โอ้โ
โห
ฝึกต่อเลยเขา
ห
ได้ว่า
ก็ทำงานได้เลยนะครับครับ
ก็คือเสร็จออกไปทำงานได้เลย
ใช่ครับใช่
เห็นได้ว่าทุกอาชีพที่เรานำเข้ามาเป็นหลักสูตรเนี่ยก็
อันนี้คือสุดยอดมากอ่ะ
ครับ
จะปรับให้เข้ากับยุคและทันสถานการณ์ที่เกิด
ถูกถูกถูก ถูกต้องครับ
มี
ขึ้นทุกวันนี้
ถูกต้องครับ
หลักสูตรแม่บ้านด้วยอ่ะ
โหสนใจมาได้เลยนะฮะ
ครับ
อันนี้คือหลักสูตรนะครับ
แต่ละหลักสูตรก็จะมีชั่วโมงเรียนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเนื้อหาของแต่ละหลักสูตรโดยจะมีการเรียนการสอนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำแล้วก็หลักสูตรวันอาทิตย์
สุดยอดจริงๆครับทุกคนต้องบอกได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยเน้นพัฒนาทักษะฝีมือของประชากรมากๆแล้วก็เน้นสร้างอาชีพแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้ความสามารถเอาไปเลี้ยงชีพตัวเองได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยกโป้ให้เลยทุกคนคือคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของช่องด้วยนะครับผมไม่คิดว่าจะมีโรงเรียนอาชีพสอนให้กับผู้ที่ผู้ที่แบบสนใจในการอยากจะต่อยอดอาชีพของตัวเองนะไม่น่าเชื่อจริงๆว่ามีนะครับโอเคทุกคนสำหรับทีนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ